อ่าสวัสดีอู่ช่างบีมแล้วพี่น้องเอ้ยมาเจอกับ เลื่อยนะครับเลื่อยยนต์ ห้าพันเก้า นะครับแต่ที่จริงนะครับ ตระกูล ห้าพันสอง นะครับ จะเป็น ห้าพันเก้า เขียนมาซะ ห้าพันเก้า เลยนะครับคนซื้อก็ว่าโอ้โหลูกใหญ่เท่ใหญ่กว่า ห้าพันแปด ที่จริงเป็น ห้าพันสอง นะครับที่เขาใส่มาเนี่ยลูกสูบ ห้าพันสอง อ่าผมวัดดูแล้วนะครับ ห้าแปดก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงตระกูล ห้าพันแปด ห้าพันสอง นะครับ ไม่น่าจะถึง ห้าพันเก้า หรอกในตระกูลนี้นะครับ อ่านะครับใครมีความรู้เรื่องเลื่อยเยอะๆก็ ทักทายคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่ามันมีถึง ห้าพันเก้า ไหมนะครับ อาจจะเป็นเลื่อยใหญ่เลยก็ได้นะครับพวกสพวกสติน ตินใหญ่นะครับน่าจะถึงนะครับ พวกนี้น่าจะอยู่สี่แรงนะครับ ตระกูล ห้าพันสอง นะครับเขียน ห้าพันเก้า ผมมาวัดดูโอ้ลูกสูบ ห้าพันสอง เนี่ย ไม่ถึงนะครับ ห้าพันเก้า เขียนมาซะ ห้าพันเก้า คนซื้อก็หลงเชื่อนะครับถ้าคนไม่รู้นะครับ ฝากเป็นแนวทางให้พี่น้องได้นะครับผมความรู้ดีๆนะครับ